สวัสดีชาวเพจทุกคนด้วยนะครับผม นี่ครับวันนี้นะครับผมมีน้องๆหลายๆคนขอมานะครับ ทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็เพจ Steam Facebook ของผมนะครับ ว่าอยากให้ผมสอนในการบังคับกองหลังนะฮะหรือบังคับตัวแบบ เอ่อคอยกันเวลาเขาบุกมานะครับ คือบังคับกองหลังนั่นแหละนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาสอนให้สาระแบบเต็มคลิปเลยนะฮะทุกคน ผมจะไปตัดไฮไลท์มาแล้วจะมาบอกให้ทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตกันเลยนะฮะ จะบอกแต่ละวิธีไล่กันไปเลยนะครับผมบอกเลยว่า ครบถ้วนแน่ครับผมนะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องการบังคับกองหลังมาในคลิปผมคลิปนี้คลิปเดียวจบแน่นอนครับผมก็ฝากทุกคนติดตามไว้ก่อนด้วยนะครับ ทุกคนนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันนะฮะนี่ครับอย่างแรกที่ผมจะสอนนะครับผมนะอาจจะเป็นเรื่องความคิดก่อนนะฮะความคิดนะฮะว่าในการดักบอลเราควรคิดแบบไหน แผนไหนเราควรคิดแบบไหนนะครับผมนะอย่างที่สองก็อาจจะเป็นลายในการวิ่งดักบอลนะฮะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปบอกการตอนสอนอีกทีนึงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนเราไปสอนกันเลยฮะ let's go
A few moments later.
นี่ครับทุกคนผมจะมามาบอกลายการวิ่งของกองหลังก่อนเลยนะครับทุกนะตัวเห็นรูปนี้ไหม รูปนี้กำลังทำอะไรฮะ ฝั่งเขากำลังชิ่งกันทุกคนสามคน แล้วโรนลโดฮะวิ่งขึ้นมาคนเดียวกำลังวิ่งเติมขึ้นมาเพื่อจะไปยิงคนเดียวฮะตอนนี้ แล้วผมเห็นโดปุ๊บผมเอ่อบังคับเบลเออร์เลยนะบังคับเบลเออร์เลยฮะวิ่งตัดกลางเขาตัดกลางเลยฮะถ้าเขาแทงมาเขาจะแทงออกข้างมีโอกาสที่จะวิ่งแซงผมได้น้อยมากถ้าเขาโยนข้ามมาเขาจะโดนผมตัดทันทีนะฮะเป็นไงผมต้องคิดแบบนี้นะครับทุกคนนะ แล้วรายการวิ่งครับเน้นวิ่งเป็นตรงกลางไว้ดีที่สุดนะฮะจะเป็นกองหลังหรือว่าจะเป็นกองกลางตัวรับก็แล้วแต่นะครับทุกคนนะจังหวะนี้ผมผมวิ่งลงมารอนะฮะตรงกลางตรงกลางเลยวิ่งลงมาตรงกลางเลยฮะแต่เขาแทงมาเขาโดนผมแต่เขาโยนมาเขาก็โดนผมครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะทุกคน แล้วทุกคนฮะมาอีกช็อตหนึ่งนะฮะช็อตนี้นะครับผมนะให้ดูภาพนะครับทุกคนทุกคนคงคิดเหมือนผมฮะ นี่ครับ เดอะไวยองนะครับส่งชิ่งหนึ่งสองแน่นอนครับทุกคนเพราะหน้าคู่ส่วนมากนะครับยังไงถ้ามาแบบเป็นคู่นี้ครับผมนะยังไงต้องชิ่งหนึ่งสอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะทุกนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะฮะ แล้วผมนี่เนี่ยที่ผมบอกนะฮะว่าเราต้องใช้ วีเอล่านะครับหรือว่าตัวกลางรับของเรานะฮะมาเป็นตัวบังคับตัวแรกนะครับเพื่อเราจะอยู่ในแดนกลางนะฮะอยู่ในแดนกลางนะฮะเพื่อเราจะแบบบังลายที่เขาจะส่งชิ่งหนึ่งสองคนนั้นเราจะเราจะดักได้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเป็นกันนะฮะในการดักแบบนี้แบบนี้นะครับผมแต่นี้ผมแบบบอกคนไม่เป็นด้วยนะครับผมนะสอนแบบใครที่ยังแบบเพิ่งมาเล่นใหม่หรือมือใหม่กันด้วยนะครับทุกคนนะ แล้วก็การวิ่งนะครับทุกคนนะของกองหลังกับของกองกลางตัวรับนะครับเหมือนกันเลยนะฮะเพราะว่าเราใช้เป็นการบังคับกองหลังดักเวลาเขาชิ่งหนึ่งสองกันนะครับหน้าคู่นะครับทุกคนนะและผมบอกประโยชน์นะฮะถ้าเราดักได้ปุ๊บเราจะมีโอกาสได้สวนและเป็นประตูได้มากขึ้นด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไฮไลท์อย่างเต็มๆกันนะฮะเจอกับ คนนะครับเกมออนไลน์นะครับผมแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับทุกคนผมดักบอลนะฮะหรือบังคับกองหลังนะครับผมใช้เป็นการเข้าบอลสองตัวนะครับทุกคนนะเป็นการเข้าบอลสองตัวนะฮะคือการแย่งบอลสองตัวนะครับทุกคนเพราะว่าไอตัวที่บอทมันเออแย่งให้ทุกคนนะตัวนั้นจะเป็นตัวเอาไว้จี้บีบเขาตลอดเวลานะฮะเพื่อแบบเขาแบบเขาคิดนานหรือเขาช้าเนี่ยเขาจะโดนเราแน่นอนครับทุกคนนะแต่ตัวที่เราบังคับเองฮะเอาไว้ดักบอลนะครับทุกคนนะเพราะว่าถ้าเขาส่งมาตรงที่เราดักปุ๊บเขาก็โดนฮะแต่ถ้าเขาช้าเขาโดนตัวที่เราเข้าบอลไอตัวที่บอทบังคับครับผมตัวที่เราจี้นะฮะเรียบร้อยเหมือนกันครับทุกคนง่ายๆฮะไปทุกคนไปดูไฮไลท์กัน let's go
A few moments later.
นี่ครับทุกคนไฮไลท์แรกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมีภาพช้าแล้วก็เอ่อภาพธรรมดาให้ดูนะครับผมนะนี่ทุกคนดูครับผมผมจะอธิบายให้ฟังฮะนี่ครับมาถึงภาพช้าทุกคนนี่ผมเห็นไหมเขาออกข้างมาทุกคนที่เขาส่งได้คือมีตัวกลางกับตัวหลังฮะเพราะเขาพลิกมาแล้วปุ๊บผมอ่านตัวกลางเลยตัวกลางครับผมเป็นตัวที่ถ้าเขาผ่านไม่ได้อาจจะผมเสียประตูได้มากที่สุดนะฮะผมเลยดักตัวกลางนะครับผมต่อมาครับผมจังหวะต่อไปนะครับเน็ตเวทส่งมาปุ๊บนี่จังหวะที่ผมแคปรูปให้ดูเมื่อกี้เลยฮะนี่ผมดักเรียบร้อยฮะเดี๋ยวภาพช้าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับทุกคนนะดูฮะแล้วผมขึ้นเกมสบายๆทุกคนเห็นปะนี่ครับเน็ตเวทเขาส่งมาปุ๊บนี่ครับที่เขาส่งได้นะครับแผนหน้าคู่นะผมคิดว่ายังไงเขาต้องชิงหนึ่งสองแล้วเขาต้องโยนไม่ก็แทงนะครับผมเลยเอาวีล่าตัดเข้ากลางมาบังบอลทีมที่เรียบร้อยครับทุกคนนะได้สบายๆครับผมและจังหวะที่สามนะครับทุกคนนะจังหวะนี้ปุ๊บโดนตัดฮะส่งออกข้างปุ๊บโดนโดวิ่งแล้วนี่ผมผมเอามาไปเข้มดักรอเห็นปะนี่ครับเราต้องสมองไวนะครับทุกคนนะต้องหัดมองให้ทั่วๆนะฮะโรโดวิ่งปุ๊บผมเอาไปเข้มดักรอแล้วเห็นปะลายนะครับให้ดักแดนกลางทุกคนนะแล้วให้บีบมุมเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะมาต่อจังหวะที่สี่ฮะชิงสองปุ๊บผมดักกลางและวีล่าเห็นไหมส่วนมากเขาจะชิงหนึ่งสองกันนะครับทุกคนนะส่วนมากจะแผนหน้าสองนะฮะผมเอาวีล่าดักกลางรอเห็นปะเรียบร้อยครับผมเละเทะนี่ครับเป็นจังหวะที่ห้านะครับทุกคนนะเดี๋ยวถ้าส่งปุ๊บแฮร์รี่เคนส่งไอ้เปเป้อ้าวคนเดียวไม่มีใครเติมฮะโดนผมบี้บี้ก็ต้องยิงครับผมนะนี่คือข้อดีนะฮะถ้าโดนบี้ครับผมนะไม่มีอะไรทำยังไงก็ต้องยิงครับไม่ยิงก็โดนแย่งฮะมีสองอย่างทุกคนนะเห็นไหมผมเข้าสองตัวนะครับเห็นปะนี่ครับผมนะข้อดีของมันนะครับผมจังหวะที่ห้าครับทุกคนส่งมาปุ๊บ The Boy ส่งฮะนี่ครับทุกคนจังหวะนี้ครับจะบอกให้ว่าการเข้าบอลสองตัวมันมีประโยชน์ยังไงครับผมนะคือที่ผมบอกฮะการตัวหนึ่งเอาไว้ดักและอีกตัวหนึ่งให้บอทบังคับเองมันจะจี้หลังเขาเรื่อยๆนะฮะเราดักปุ๊บเขาส่งช้าเขาคิดนานครับเขาจะโดนวีล่าผมนี่เรียบร้อยฮะวีล่าผมตัดบอลง่ายๆครับทุกคนมาครับจังหวะที่หกครับผมเรียบร้อยส่งมาปุ๊บโฟเดนฮะเข้ากลางเอไปโดนแล้วพลิกช้าผมโดนสองตัวฮะเห็นปะโดนตัวหนึ่งเบียดโดนตัวหนึ่งดักครับแล้วตัดบอลจากข้างหน้าไปได้เลยง่ายๆครับผมเห็นปะตัวหนึ่งเบียดข้างหลังตัวหนึ่งดักเรียบร้อยเรียบร้อยฮะเห็นไหม บอกว่ามันมีประโยชน์มากๆครับทุกคนนะในการบังคับกองหลังนะฮะ นี่ครับทุกคนผมโดนตัดบอลปุ๊บเขาส่งมาโรดี้ส่งมาปุ๊บนี่ครับเอเป้จะโยนหรอปูโยผมดักเรียบร้อยแล้วจ้านี่ครับผมผมส่งส่งคืนหลังครับเพื่อความเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนนะ นี่ครับปุ๊บโดนดักปุ๊บนี่ดูดูดูทุกคนดูดูใหม่นะฮะ ส่งมาปุ๊บนี่ขึ้นแล้วใส่ปีกซ้ายขึ้นแล้วเห็นปะผมเห็นแล้วปูโยผมหยิบปูโยขึ้นมาเลยหยิบปูโยถอยหลังมาดักรอเลยฮะนี่ครับทุกคน คุณเอาแบบอย่างนะครับผม เดี๋ยวจังหวะต่อมาทุกคนเนี่ยไม่ได้เอายังไงนิ้วเนี่ยเอาข้างมาเฮ้ยไม่ได้อีกทีนึง ผมดักแล้วดักรอแล้วเรียบร้อยโดนเรียบร้อยโดนเห็นปะขนาดปูโยออกตัวช้านะครับเมื่อกี้นะแต่เอเป้จะออกออกตัวช้ากว่าวะ <laughs> ยังโดนเลยครับทุกคนนะนี่ครับดูภาพช้าทุกคนเห็นปะ ปึ๊บ ผมเสียบอลตรงนี้ปุ๊บเขาแทงเอเป้ปูโยออกตัวฮะ วิ่งดักรอข้างหน้าทุกคนเห็นปะแล้วชนครับเพราะปูโยมีความแข็งการเข้าบอลบอลวินดิ้งอยู่แล้วนะฮะเรื่องการชนเรื่องการเข้าบอลสบายๆครับผม และอย่างช็อตนี้ครับผมยังไงเอ่ยผมจำช็อตไม่ได้ทุกคนนะต้องดูนะฮะ ดูเดี๋ยวพูดไปด้วยทุกคนส่งมาปุ๊บนี่ครับโดนดักอ๋อช็อตนี้ครับผมผมใช้เป็นอ่าไอ้นี่ครับโรเบโตคาร์ลอสทุกคนนะเห็นปะผมหยิบคาร์ลอสมาดักตั้งนานแล้ว แล้วผมใช้อีกตัวหนึ่งให้บอทมันบี้เลยฮะ เพื่อเขาต้องส่งบอลทุกคน เดี๋ยวผมดักรอเห็นปะนี่ผมเห็นช่องปุ๊บผมดักรอเลยเห็นบูโน่ยกมือปุ๊บผมดักเลยฮะ นี่ครับทุกคนเราต้องมีไหวพริบแล้วความคิดที่เราต้องคิดใหม่นะครับผมนะว่าเฮ้ยเขาจะส่งบอลยังไงลายเขาเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยอย่างช็อตนี้ยังไงเอ่ย นี่ไงฮะช็อตนี้นี่อ๋อช็อตนี้เขาลนทุกคน ช็อตนี้จะบอกให้นะครับว่าอ่าข้อดีของมันนะครับคือทำให้เขาลน จนแบบส่งบอลกันไม่ตรงเลยฮะดูถ้าเราดักนะครับเขาไม่รู้เขาส่งทางไหนดีวะเขาต้องส่งคืนหลังทุกคนแล้วเขาจะจัดส่งร่างกายมาทีแล้วเขาส่งออกแล้วเราก็จะได้บอลมาครองนะครับผม นะครับมาดูต่อไปนะทุกคนต่อไปนะแทงปุ๊บผมดักแล้วบิเคนดักรอเนี่ยทุกคนกลางเข้าบอลสองตัวนะฮะดักตัวหนึ่งปุ๊บตัวหลังเข้าบอลแล้วเห็นปะทุกคนดูคาร์ลอสดีๆนะฮะ ดูใหม่ทุกคนดูภาพช้า นี่ครับภาพช้านะครับผมคาร์ลอสอยู่ข้างหลังทุกคนเห็นปะคาร์ลอสวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วผมดักบอลฮะเพื่อเขาจะส่งเสาสองให้นอนทุกคนนะจังหวะนี้คาร์ลอสวิ่งมาตัดหน้าเรียบร้อยผมการดักบอล ถือว่าเป็นที่มีประสิทธิภาพมากๆฮะ ต่อมาทุกคนไปต่อจังหวะต่อไปเลยครับผมจังหวะต่อไปครับทุกคนนะเป็นจังหวะที่ผมเอ่อเสียบอลนะจังหวะเกมบุกนะฮะถ้าเขาได้บอลโดนหน้าโกนะครับผมผมว่าเราสมควรดักบอลอย่างแบบเป็นเป็นเสือทุกคนนะเป็นเสือนะฮะ เดี๋ยวมีอีกจังหวะหนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็จะมีจังหวะที่เราจะได้ยิงนะครับผมถ้าเราไม่ดักบอลเป็นเสือนะครับทุกคนนะเขาก็จะแบบส่งง่ายๆฮะแค่ press จากที่เรา press ได้ง่ายๆเลยครับทุกคนนะ press คือเราบีบนะฮะเห็นปะเราบีบปุ๊บเขาโยนทิ้งทุกคนนะถ้าเขาไม่โยนทิ้งเมื่อกี้เขาส่งข้างเขามีเสี่ยงจะโดนผมตัดบอลและยิงได้ง่ายๆเลยนะฮะ ไปจังหวะต่อไปนะลูกชอส่งมาผมนะผมยังไงเอ่ยแรดฟอร์ดอ๋อจังหวะนี้ครับผมที่ผมจะบอกนะครับผมคือการที่เราอ่านเนี่ยผมเอาลุงรูมาอ่านแล้วปุ๊บแล้วผมใช้เป็นการบังคับสองตัว ถ้าฝั่งเขาอ่ะครองบอลนานอ่ะจะโดนได้นะฮะแบบห่วงบอลนะครับผมนะแบบนี้นะครับผมนะ จังหวะนี้ครับทุกคนจังหวะนี้ที่ผมจะเอ่ยที่ผมจะบอกนะครับผมคือจังหวะแรกที่โกส่งครับโกเป็นตัวสุดท้ายฮะให้กองหน้าเราดักซ้ายก็ขวาครับได้ดักดักทั้งสองข้างทุกคนนะเพื่อกดดันเขาฮะถ้าเขาส่งพลาดปุ๊บเรามีโอกาสทำประตูได้สูงครับผมแล้วจังหวะนี้ครับผมเห็นไหมปุโยถึง การเข้ามาสองตัวมันมีประโยชน์แบบนี้แหละครับทุกคนจริงๆครับผมนะ จริงๆฮะให้ดูภาพช้าอีกทีทุกคนนะเนี่ยเอาฮาแลนด์ดักขวาก่อนนะแต่เขาส่งซ้ายโดนถ้าเขาส่งผิดนะถ้าเขาส่งขวาปุ๊บโดนผมแน่ๆฮะลูกเมื่อกี้ แล้วจังหวะเขาขึ้นเกมผมเอาเนี่ยโอเว่นนะโอเว่นเกือบตัดได้แล้วช็อตนี้ แล้วต่อมาต่อมาฮะโอเว่นผมลงมาอีกปุ๊บ แล้วผมใช้การเข้าบอลสองตัวทุกคนมีประโยชน์ยังไงเอ่ยนี่ครับผมนะปุโยเรียบร้อยฮะ นี่ครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนี่ยกราฟผมนะเป็นไงเท่ไหมทุกคน นี่ครับทุกคนการสอนมาครับกองหลังก็จบลงแล้วนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนดูกันให้จบนะครับถึงมันจะยาวหน่อยนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมใส่ความรู้อะไรมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับผมทำกันด้วยใจนะครับทุกคนนะอยากให้ทุกคนดูให้จบกันจริงๆนะครับผมนะก็คือสรุปว่าการบังคับกองหลังนะครับก็คือการที่เราอ่านลายการส่งบอลเป็นนะฮะแล้วศึกษารู้ว่าเขาเล่นแผนไหนแล้วตัวไหนที่มันว่างๆตัวไหนที่เขาวิ่งไปแล้วมันแทงหลุดอะเราอ่านลายเป็นเราแบบบังคับถึงก่อนนะครับทุกคนนะมันก็มีโอกาสที่เราจะตัดบอลได้แล้วเรามีโอกาสที่จะสวนยิงเขาได้สูงนะครับทุกคนนะบอกเลยครับมีแต่ดีๆทั้งนั้นนะฮะ แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำแบบสอนแบบไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะฮะทั้งใน TikTok Facebook และ YouTube นะครับผมนะฝากกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากครับผมนะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้จบแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ